กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนะฮะทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่อ้วนนักปั่นด้วยก็แล้วกันนะวันนี้อยู่ที่เกมนี้นะครับผมสำหรับเกมตลาดน้ำนะครับมี FC ขอเข้ามาคนเดิมเลยนะเมื่อวานนี้ขอเกมแม่มังกรวันนี้ขอเกมตลาดน้ำเอามาโอเคแล้วบอกให้ซื้อด้วยนะและทุนมาแค่100 เดียวเองนะมันจะซื้อยังไงก่อน ซื้อเบ็ดบาทดูแล้วกันไปฮะมาถึงก็จัดให้เลยแล้วกันนะขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะครับผม บอกซื้อเรื่อยๆเลยนะครับแล้วถ้ามันไม่แตกทำไงเนี่ยผมต้องฝากใหม่ถูกป่ะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ทำให้คนดูนะครับผมอย่างน้อยก็ได้ทำให้ดูแล้วกันนะเอามา11หมุนรอบนี้ไม่รู้จะได้ไหมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันกดติดตามกดไลค์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะวันนี้คลิปเริ่มเร็วหน่อยแล้วกันปิดวายไปสวยฮะเฮ้ยบักแข้งดอกนี่ โว้ย มะม่วงไม่ลงนะครับผม ซื้อไป70กว่าบาทนะตอนนี้ได้มา4บาทครับกับการคูณ4เหลือ8หมุนรอบนี้ เอาเรื่องแข่งมาช่อง2สวยดิ เอ้ยไม่ลงได้ไงวะ เหลือเจหมูฮะ เอาหน่อยเอาหน่อย แตกหน่อยสิพี่น้องเอ้ยทุน100นี่นะครับผม โอ้โหใจคอนะ ใจคอพี่แกนะ มาตัวเล็กตัวน้อยนะ ตัวยงตัวใหญ่ไม่มา
A few moments later.
โอ้โห เรียบร้อยฮะ น่าจะสมองเท่งนะรอบนี้ผมว่านะ เฮ้ยซื้อไป70ครับผมแตกมา13บาทพี่ชายมันไม่สามารถซื้อรอบ2ได้แล้วนะ <laughs> นะครับผมขออนุญาตขึ้นเบ็ด3แล้วกันเอาหมดก็หมดไปว่ากันไปตามนั้นแล้วกันนะฮะ เอาดิไม่ต้องซื้อก็ได้ฟรีได้ป่ะฟรีได้ไหมขอฟรี1ตัว เออสวยมาแล้วครับผมสวยแน่ไม่ต้องซื้อเลยเข้าฟรีไปรอบนี้เข้ามา5ตัวด้วยเย็ดเข้14หมุนนะมาลุ้นต่อว่าการเข้าฟรีกับการซื้อเนี่ยอะไรมันจะไหลได้ดีกว่ากันนะฮะมาดิ และใครที่อยากเข้ากลุ่มนะสามารถคลิกลิงก์ที่ผมปักหมุดตรงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมในช่อง YouTube นี้นะครับเข้าฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวกลุ่มนี้นะครับสามารถดูช่วงเวลาการแตะ bonus time สามารถพูดคุยเรื่องต่างๆได้ว่าจะเป็นการเดินเงินหรือว่าเกมไหนกำลังแตกกำลังมานะฮะสามารถเข้าได้ฟรีเลยนะครับผมในช่วงนี้นะอนาคตไม่รู้นะครับผมถ้าคนเข้าเยอะมากๆก็อาจจะมีแยกกลุ่ม2แต่อาจจะเก็บค่าบริการเข้านะครับแต่ช่วงนี้เข้าฟรีได้ทุกคนนะใครอยากเข้าตามเข้ามาได้เลยแล้วกันนะจ๊ะ ไหลสวยๆไปนะแล้วใครที่อยากดูเปอร์เซ็นต์การแตกอัตราการชนะก็สามารถคลิกลิงก์เดียวกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่นี่เขามี AI บอกนะว่าเกมไหนเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเป็นทางเลือกการตัดสินใจในการเล่นได้ดีมากๆเลยนะ ลุยต่อเหลือ3หมุนฮะรอบนี้เข้าฟรีรอบนี้บอกเลยว่ายัง <laughs> ไหลดีกว่าซื้ออีกนะครับผมได้มา72 บาทนะก็ถือว่าโอเคนะไม่น่าเกลียดนะครับ ในการเข้าฟรีนี้เราคิดอย่างเดียวเลยแค่ว่า เราไม่ได้ซื้อแม้แต่บาทเดียวนะเราจะทำอะไรกับมันก็ได้นะแตกมา5 บาทมันก็กำไรแล้วไปขอเล่น bet นะฮะแล้วกันไหลต่อ ไหลสวยๆให้พี่หน่อยแล้วกันน้องชายน้องสาว มาดีตลาดน้ำดำเนินสะดวกขอหน่อยขอหน่อย ไหลมาหน่อย บักแข้งไหลสวย ภาษาอีสานเรียกว่าแข้งนะครับภาษาไทยอาจจะเรียกว่า มะเขือพวงนะถ้าจำไม่ผิดนะกินกับน้ำพริกกะปิฮะอร่อยนะครับ ใช่หรือเปล่ามันใช่หรือมันมะนาวอะเฮ้ยสรุปมันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> เรียกไปมั่วไปทั่วหมดอะมาเด้เอ้ยเต็มคาราเบลมาหน่อยเอช่องหนึ่ง สวยครับไหลต่อ ได้อีกฮะรอบนี้ ไม่ลงได้ไงวะ นะกำไรรอบนี้58 บาท ก็ถือว่าโอเคนะฝากมา100 เดียวเองนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะในการเล่นเราไม่จำเป็นต้องแตกเป็นพันเป็นหมื่นทุกคลิปนะหรือว่าทุกครั้งที่เล่นนะครับผม ผมแนะนำเพื่อนๆเลยก็แล้วกันนะแบบแนะนำง่ายๆเลยนะสมมติฝากมา100เนี่ยได้กำไรสัก200 300 400 500ก็พอได้แล้วนะครับไม่ต้องไปดันทุลังต่อนะครับเพราะว่าไอ้ช่วงเวลา bonus time เนี่ยเวลาเราแตกมันแตกจริงนะครับผมแต่ว่าเวลาที่ช่วงเวลา bonus time มันหมด นะครับเพื่อนโอ้ยสวยวายเต็มหน้าเพื่อนๆจะเรียกคำนี้ละกันให้มันติดปากก็คือมันดูดคืนนะจริงๆไม่ใช่นะครับเวลาเราเสียเงินคืนเนี่ยเพราะว่าช่วงเวลา bonus time ช่วงนั้นมันหมดแค่นั้นเอง มะม่วงไม่ลงว่ะ ง่ายๆตามนี้เข้าใจง่ายๆเลยนะคลิปนี้จบคลิปเดียวนะครับผม ไม่ซื้อ ไหลสวยๆไป สวย เอช่องหนึ่งติดวายไป นั่นแหละ โห500 กว่าบาทสวยครับผมทุน100เองเนี่ยเรียบร้อยไปครับ มาดิ อย่างที่บอกนะรีบเล่นรีบแตกรีบถอนนะครับผมสมมุติว่าคิดว่าถ้าได้กำไรแล้วเท่านี้เราพอใจแล้วเราถอนได้นะ ถอนได้เลยนะครับ เข้าเด็ด scatter มาเด็ดตัวเดียว โอ้โหยังได้ลุ้นต่อฮะ ขอตัวเดียวแค่นั้นแหละไม่ขอเยอะหรอก มาดิ โอ้โหติดวายมาไกลแท้ ไม่น่ามานะ โอ้โหยังมาอีกนะ เอาหน่อย ไม่สวยเลย ขึ้น bet ต่อครับไหล bet 9แล้วกันนะจังหวะที่มันเริ่มแตกมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราอยากได้เพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องไหลทำการเพิ่ม bet ขึ้นด้วยนะครับ มาดู bet 9กันจะไหลไหม สวยบักแข้ง มาดิ โอ้โหบอกแข่งมาช่องแรกแค่นั้นเลย ดอกเดียวขออันเดียวไม่งั้นเลยมึงเรียบร้อยติดไปดี583พี่น้องติดไวไปเต็มหน้าครับผมรอบนี้สวยไปอีก มา โอ้โหสวยว่ะวันนี้ ตลาดน้ำนะฮะดำเนินสะดวก นะครับอ่ะขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งแต่อีกบึ้มหนึ่งดิ รู้เรื่องอีกทีดิ สวย โอ้โหไม่ไหลนะ มาดิ อ่ะนะครับผมอีกที โอเค ปลาหมึกย่างหลอไตไหลต่อ โอเคฮะวันนี้นะครับผมได้มา 1,897 นะกำไรอยู่ที่ 1,797 หักต้นทุน 100 นะครับกำไรเท่านี้ถือว่าโอ้โหสุดยอดอยู่นะครับ18 เท่าอ่ะ17 18 เท่าก็ถือว่าโอเคนะสำหรับทุน 100 นะครับใครจะดูคลิปอะไรนะเกมไหนเบ็ดอะไรก็เม้นเข้ามานะครับไม่เกินใจไม่เกินไปจะทำให้คลิปหน้านะสามารถจัดให้ดูได้อยู่แล้วนะครับผมหมดหรือได้กำไรก็ว่ากันไปตามคลิปเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนละกันสวัสดีครับเพื่อนๆ